เพื่อนๆเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมฮะ อยากเก่งเลขทำยังไงก็ไม่เก่งสักที คือถึงแม้ว่าจะขยันขยอเรียนพิเศษแล้วก็ตามแล้วก็ทำอะไรต่อมีอะไรแล้ว ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยให้เราได้ฉลาดขึ้นมาเลย ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับแอดก็มีคำแนะนำฮะ ให้ไปโดนกระทืบซะ เพราะมันก็จะมีโอกาสทำให้เรากลายเป็นคนที่ฉลาดระดับอัจฉริยะได้เลยนะครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ เราก็จะมากับเรื่องราวของหลากหลายคนที่เขาได้กลายเป็นอัจฉริยะฮะ ที่ความสามารถของเขาเนี่ยไม่ได้ได้มาเพราะการเรียนหรือการฝึกฝนนะ แต่ได้มาเพราะไปเจอกับเรื่องเสี่ยงตายมานั่นเอง ซึ่งถ้าหากใครอยากรู้ว่าเขาไปโดนอะไรมาแล้วกลายเป็นอัจฉริยะได้ยังไงนะครับ เราก็มาเริ่มฟังกันเลยดีกว่า กับเรื่องราวของชายคนแรกครับเจสัน พาเจต เซลแมนขายเฟอร์นิเจอร์คนหนึ่งที่เขาเป็นคนที่ไม่เอาถ่านด้านเลขมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ คือเขาเล่าว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนฮะโดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์เลย ที่ถ้าหากมีโอกาสโกงได้เมื่อไหร่เนี่ยพี่แกก็จะทำการโกงทันทีครับ โตมาเขาก็เลยได้กลายเป็นแค่คนขายเฟอร์นิเจอร์นี่แหละ แต่แล้วในคืนหนึ่งของปี 2002 นะครับ เจสันก็ได้ไปเที่ยวที่บาร์คาราโอเกะแห่งหนึ่งฮะ ที่ก็ดันไปกร่างกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเข้ามาก็เลยโดนลากไปกระทืบซะจนสมองระบมม้ามนี่แทบแตกเลือดออกหนองนองในไต จนเขาคิดว่าแบบถ้าเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยได้เขาต้องเป็นเอ๋อเหรอเหมือนพวกตัวละครในหนังแน่เลย แต่พอเขาถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนะฮะ หมอก็ทำการตรวจนิดๆหน่อยๆ แล้วก็บอกว่าอ่ะคุณกลับบ้านได้แล้ว พร้อมกับให้ยาแก้ปวดมาสัก 2-3 EA ครับ บักพี่เจสันของเรานะครับก็เลยกลับมาบ้านอย่างงงๆฮะ แบบนี้หมอผมไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหม แต่ถ้าว่าพอเขากลับมานะครับเขาก็ป่วยเป็นโรค PTSD ฮะ หรือว่าโรคเครียดจากเหตุการณ์ร้ายแรงอยู่สักพักหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันนะครับเขาก็รู้สึกถึงความแปลกๆบางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อนด้วย คือเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขามองเห็นนะครับมันแปลกมันไม่เหมือนเดิมเหมือนกับว่ามันกลายเป็นภาพทรงเรขาคณิตไปหมดเลยเฮียเจสันนะครับเขาก็เลยงงมากว่านี่มันคืออะไรฮิ ซึ่งด้วยความที่ว่าเขาไม่เข้าใจนี่เองครับเขาก็เลยได้เริ่มวาดสิ่งที่เขาได้เห็นเนี่ยลงมา โดยเป็นการนั่งวาดอะไรไปเรื่อยๆนี่แหละครับ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่แกก็พักกลางวันแล้วก็มีอะไรทำฮะแล้วก็ไปนั่งวาดภาพนี้ในห้างระหว่างข้าวกลางวันนี่แหละ แล้วก็เผอิญว่าตอนนั้นเนี่ยมีอะไรดลใจไม่รู้อยู่ๆนะครับมันก็มีนักฟิสิกส์คนหนึ่งฮะเดินมาเห็นรูปที่เขากำลังวาดขึ้นอยู่พอดีเลย แล้วก็บอกว่าโอ้คุณนี่อัจฉริยะจริงๆเลย นี่มันเป็นรูปเลขาคณิตพิเศษที่ต้องใช้การคำนวณอะไรแบบบาบาบาก็ว่ากันไปซึ่งเฮียเจสันก็งงมากครับนี่หมอนี่สติเฟื่องมาพูดอะไรกับข้าเนี่ย เขาก็เลยบอกกับนักฟิสิกส์คนนั้นว่าหยุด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 นี่เฮียใจเย็นๆก่อนเพราะว่าเขาไม่เข้าใจอะไรเลยที่เฮียได้พูดมาเนี่ยแหละนักฟิสิกส์ก็แบบอ้าวไม่เข้าใจเลยงั้นลองไปศึกษาไอ้นี่ดูแล้วกันเขาก็แนะนำเรื่องหนึ่งทางคณิตศาสตร์ให้เจสันมาให้เขาไปศึกษานะครับเพราะเขาบอกว่ามันกำลังเกี่ยวข้องกับภาพที่เขากำลังวาดอยู่เนี่ยแหละ ซึ่งด้วยความสงสัยนะฮะบักเจสันของเรานะครับก็จึงได้นำเรื่องที่นักฟิสิกส์คนนี้นี่แหละแนะนำไปศึกษาต่อแล้วมันก็เป็นเหมือนกับการเบิกเนตรของเขาเลยครับ เพราะอยู่ๆนะครับบักเจสันก็เข้าใจถึงเรื่องคณิตศาสตร์ที่นักฟิสิกส์คนนั้นได้แนะนำขึ้นมาอย่างเฉยๆแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยซึ่งไอ้เรื่องที่เขาได้เข้าใจขึ้นมานะครับมันก็ได้ยากกว่าไอ้เลขที่เขาเคยสอบไม่ได้ตอนป.4 อีกไม่รู้กี่ร้อยเท่านะครับซึ่งหลังจากที่เขาได้รับรู้วิชานี้มานะครับบักเจสันก็ไปฝึกวิทยายุทธอยู่เยอะแยะเลยจนกระทั่งในตอนนี้นะครับเขาได้กลายเป็นหนึ่งในนักคณิตศาสตร์อัจฉริยะไปแล้วงงกันเลยทีเดียว โดยอาการที่บักเจสันได้เป็นนะฮะก็ว่ากันว่ามันเป็นหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นยากกับมนุษย์ครับที่ก็มีชื่อเรียกแบบหรูๆว่า stuck by genius ซึ่งก็จะแปลเป็นไทยได้ประมาณว่าถ้าหากเราไปโดนกระทบกระทั่งหรือว่ามีอาการป่วยอคอกอแคกอะไรในบางโรคนะครับไอสิ่งความร้ายแรงเหล่านี้เนี่ยมันก็จะไปปลดล็อกบางอย่างในสมองเราครับ ทำให้คนคนนั้นเนี่ยได้เกิดเป็นอัจฉริยะด้านใดด้านหนึ่งขึ้นมาเลยโดยจากการสแกนสมองของเฮียเจสันนะครับก็บอกว่าพี่แกเนี่ยได้รับการปลดล็อกถึง2อย่างเลยนะนั่นก็คือสมองในส่วนที่ใช้ในการคำนวณกับสมองในส่วนสร้างจินตนาการนั่นเองนั่นก็เลยทำให้พี่เจสันแกนะครับสามารถเห็นเลขาคณิตพร้อมกับคำนวณได้ครับแต่มันก็ไม่ใช่ครั้งเดียวนะที่ว่ามีเรื่องการปลดล็อกในสมองแบบนี้เกิดขึ้นเรามาดูต่อกันกับชายคนหนึ่งดีกว่าที่คนนี้นะครับเขาเลี้ยงลูกอยู่ดีๆฮะเขาก็เกิดมีอาการปวดหูขึ้นมาขณะที่ว่าต้องลากไปเข้าโรงพยาบาลกันเลยนะครับนั่นก็คือชายที่มีชื่อว่าจอห์นซาคินฮะที่พี่แกนะครับก็เป็นโรค tinnitus หรือว่าโรคเสียงในหูฮะที่เขามักจะได้ยินอะไรแปลกๆตลอดเวลาเลยทั้งๆที่ว่าบริเวณรอบๆของเขานะครับมันจะเงียบหมดเลยซึ่งพอมาถึงมือหมอนะฮะหมอก็บอกว่าอาการผิดปกติแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับสมองฮะดังนั้นผ่าเถอะเฮียจะได้รักษาได้ว่าแล้วนะครับหมอก็จับฮีแกขึ้นเขียงผ่ารักษาเลยแต่ดันรักษาอะไรไม่ได้หนำซ้ำนะครับยังทำให้สมองบางส่วนของเฮียแกเนี่ยเสียหายจนต้องถูกตัดเอาออกไปอีกทำให้เฮียจอนะครับพอกลับมาบ้านก็ถึงกับเก๊กซิมเลยนี่เราไปโรงพยาบาลไปให้หมอเขาไปดึงสมองส่วนหนึ่งเราออกงั้นเนี่ยเหรอ ก็นั่งกลุ้มอยู่สักพักครับจนกระทั่งเขาหยิบกระดาษขึ้นมาวาดรูปฮะแล้วเขาก็พบว่าเขามีความสามารถเป็นศิลปินมาจากไหนก็ไม่รู้ที่แบบพรั่งพรูเข้ามาในหัวเขานะครับหลังจากนั้นบักจอนก็เริ่มปัดพู่กันอะไรจนทำให้เขากลายเป็นศิลปินระดับที่แบบขายงานได้เยอะเหมือนกันนะคือชิ้นหนึ่งของเขานี่ก็ 10,000 30,000 แล้วก็มีรวยเละรวยเละฮะหลายๆคนฟังมาถึงตรงนี้นี่บอกพอพอพอและไม่ต้องส่งลูกตัวเองไปเข้าเรียนหนังสือหรอกส่งให้ไปโดนกระทืบหรือส่งจะไปผ่าสมองแทนดีกว่าหลังจากนั้นค่อยๆเอาลูกกลับมาทำตังค์ได้เยอะแยะเลยแอก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดง่ายๆกับทุกคนนะแล้วไอ้คนที่เจอเนี่ยนะครับเขาก็ต้องได้รับความทุกข์ทรมานด้วยอย่างเช่นน้องคนนี้ฮะเบน อันเดอร์วูดชายผู้ที่สามารถเล่นสเก็ตว่ายน้ำขับรถจักรยานยกล้อได้อย่างน่าทึ่งซึ่งถ้าเพื่อนๆฟังแล้วบอกว่าแอดผมก็ทำได้แอดก็ต้องบอกว่าช้าก่อนครับเพราะว่าไอ้กีฬาผาดโผนทุกอย่างที่เขาได้เล่นเนี่ยเขาได้เล่นโดยไม่ลืมตาเลยเพราะว่าเขาไม่มีนั่นเองอ้าวแล้วอย่างนี้เขาจะเล่นได้ยังไงใช่ไหมก็ต้องบอกว่าเบนนะครับเขาเป็นคนที่ได้พบเรื่องเศร้ามาตั้งแต่ตอนอายุต่ำขวบเลย เพราะคุณหมอเนี่ยได้บอกกับพ่อแม่เขาตั้งแต่ตอนเขายังน้อยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นมะเร็งที่ประสาทตาเมื่ออายุได้2ขวบ ที่ก็ต้องทำการผ่าตัดควักตาออกเมื่อ3ขวบเพื่อรักษาชีวิตแล้วก็อวัยวะใกล้เคียงเอาไว้นะครับดังนั้นเนี่ยเขาจึงมองไม่เห็นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่พ่อแม่ของน้องนะครับก็ไม่ยอมแพ้ฮะพยายามฝึกให้น้องเนี่ยได้เรียนรู้อะไรเหมือนกับเด็กปกติทั่วไปเลยที่อยู่ๆเนี่ยมันก็ดันเกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์อันหนึ่งขึ้นครับ คือบักเบนนะครับสามารถมองเห็นโลกต่างๆได้การใช้เพียงแค่ประสาทรับรู้เสียงเท่านั้นเองเหมือนกับพวกปลาโลมาหรือว่าค้างคาวอะไรเลยเนี่ยแหละครับที่มันจะส่งเสียงออกไปจิ๊ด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 แล้วก็รอให้เสียงนั้นเนี่ยกลับมากระทบหูตัวเองฮะและในหัวสมองเนี่ยก็จะคำนวณว่าเสียงที่ไปกระทบเนี่ยมันอยู่ห่างไกลเท่าไหร่ แต่ว่าเบนนะครับเขาจะใช้เสียงหนวกหูที่อยู่รอบข้างแทนอย่างเช่นเสียงรถหรือเสียงถนนฮะในการที่เขาจะสร้างภาพขึ้นมาในหัวเขาที่มันก็ไม่ได้ช่วยเขาแค่เดินไปไหนมาไหนได้ตัวคนเดียวนะครับแต่มันทำให้เขาเนี่ยสามารถกระโดดขึ้นเล่นกีฬาผาดโผนได้เลยแบบว่าสเก็ตอะไรเนี่ยเบนทำได้หมดทว่าก็น่าเสียดายครับที่เมื่อเขาอายุได้เพียงแค่10ขวบกว่าๆเนี่ยมะเร็งมันก็ได้มาลุกลามเขาอีกละที่ก็ได้ทำให้เขาเสียชีวิตไปในปี 2009 นะฮะซึ่งไอ้เรื่องต่างๆที่แอดเล่ามาเนี่ยมันก็โอเคพอจะมีคำอธิบายได้ใช่ไหมครับว่าพลังวิเศษนี้เนี่ยมันมาจากไหนร่างกายกระทบกระเทือนยังไง แต่เราลองมาฟังกันกับเรื่องพลังวิเศษที่นักวิทยาศาสตร์เขายังมีความงงงวยแล้วก็หาคำอธิบายไม่ได้กันดีกว่าซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันจะเป็นพระพรสำหรับคนที่ได้เจอหรือว่าเป็นคำสาปนะ คือเพื่อนๆเคยมีอารมณ์แบบอยากทำงานโต้รุ่งให้เสร็จแต่ทว่าร่างกายมันไปต่อไม่ไหวบอกว่าต้องนอนไหมฮะหรือว่าความทรมานจากการที่อยากจะไปนอนแต่ว่าก็ตาถ่างนอนไม่หลับฮะ ซึ่งเรื่องนี้เองก็เป็นเรื่องของชาวเวียดนามคนหนึ่งที่ชื่อว่าไทงอกนะฮะเขาก็เป็นชาวไร่ที่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 1942 นู่นน่ะแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขเรื่อยมาครับจนกระทั่งเมื่อเขาอายุได้31นี่แหละไทงอกก็รู้สึกว่ามีอาการคันเนื้อคันตัวเป็นไข้อย่างรุนแรงขึ้นมาขณะที่ว่ามันทำให้เขาเนี่ยนอนหลับไม่ลงเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเขาได้รักษาตัวจนอาการไข้นั้นหายไปเนี่ยเขาก็ไม่เคยมีอาการง่วงนอนอีกเลยโดย40ปีนี้เนี่ยชายคนนี้ไม่ได้หลับลงเลยนะถ่างตาตลอดทั้งวันโดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนกับคนที่แบบว่าอดหลับอดนอนเลย ซึ่งไออาการดังกล่าวเนี่ยนะครับทางแพทย์เนี่ยก็ยังไม่สามารถหาสาเหตุได้ว่ามันเป็นโรคอะไรหรือว่าการที่เขาได้เคยเป็นไข้นี้เนี่ยมันได้ไปกระทบกับโสตประสาทอะไรของเขาหรือเปล่าซึ่งเจ้าตัวเองนะครับก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันที่เขาก็กลัวว่าอาการนี้นะครับอาจจะส่งผลร้ายระยะยาวกับสุขภาพของเขาในอนาคตด้วยเพราะว่าเขาก็ไม่เคยหลับพักผ่อนเลยใช่ไหม แต่เอายังไงก็ตามจนถึงทุกวันนี้นะครับเฮียไทยงอกแกก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมดีปกติฮะเพียงแค่ไม่ได้นอนเท่านั้นเองแล้วอย่างนี้เพื่อนๆคงจะสงสัยว่าอ้าวแล้วเฮียไม่ได้นอนแบบนี้แล้วเฮียแกทำอะไรเวลาดึกดื่นตอนกลางคืนล่ะเฮียไทยงอกนะครับก็บอกว่าก็ออกมานั่งทำตะกร้าจักสานไม้ไผ่อะไรอย่างนี้ที่เขาถนัดยังไงล่ะหรือถ้าเบื่อๆหน่อยก็ออกไปเดินเล่นสูบยาสูบหรือว่าดื่มชาเท่านั้นเอง ซึ่งในเวลาต่อมานะครับมันก็จะมีหมอจากต่างประเทศนะฮะอยากมาติดต่อให้เฮียแกไปตรวจดูที่ต่างประเทศเผื่อจะรู้ว่ามันเป็นอาการอะไรกันแน่ที่ทำให้เฮียแกนอนไม่หลับนะครับแต่ทว่าเฮียแกเนี่ยก็บอกว่าไม่ไปด้วยเหตุผลที่เขาไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรตอนดึกๆต่างประเทศฮะหมอที่มาขอก็เลยแบบโดนเทไปเลยซึ่งด้วยเหตุผลความอินดี้ง่ายๆแบบนี้จากคุณลุงเองนะครับก็เลยทำให้เราไม่รู้เลยว่าเฮียไทยงอกนี่แกเป็นอะไรแต่แอดมีคำแนะนำให้หมอนะคือหมอก็น่าจะหาแบบพวกไม้ไผ่อะไรให้ลุงเขาไปได้นั่งจักสานกันที่โรงพยาบาลหน่อยลุงแกอาจจะแบบยอมถอไปรักษาตัวที่ต่างประเทศก็ได้ว่าแต่เอาจริงๆก็อิจฉาลุงเหมือนกันนะคืออยากมีบ้างไอ้ทักษะที่แบบสามารถทำงานได้แล้วไม่เหน็ดไม่เหนื่อยต้องนอนเนี่ยปัจจุบันนี้คือนอนแทบจะไม่พอแม่แต่ว่าเราก็ไปต่างประเทศกันเยอะแล้วเดี๋ยวคนจะหาว่าแบบอวยต่างประเทศเยอะเกินบ้านเรานะครับก็มีเรื่องแปลกๆแบบนี้เกิดขึ้นเยอะเช่นกันครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของชาวเจียงใหม่ฮะที่หลายๆคนอาจจะรู้จักกันกับเรื่องราวของลุงขันไก่ทอดผู้ที่สามารถเอามือจิ้มลงไปในน้ำมันเดือดได้โดยไม่เป็นไรเลยนะครับซึ่งช้าก่อนนะไอ้คนที่บอกว่านี่มันเป็นอุบายของนักมายากลที่คนทรงเจ้าเขาก็ทำกันไม่ใช่เหรอที่มันจะเป็นการเอาแอลกอฮอล์มาหยอดในหม้อไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะนำน้ำมันเติมไปข้างบนแล้วก็ค่อยจุดไฟเพราะว่าไอ้ของเหลว2อย่างนี้เนี่ยมันมีความหนาแน่นไม่เท่ากันฮะที่ก็จะทำให้ความร้อนที่อยู่ข้างใต้นะครับไม่สามารถผุดขึ้นมาสู่ของเหลวที่อยู่ได้ด้านบนได้ซึ่งก็โอเคละมันก็ทำได้เป็นทริคในการทรงเจ้าอะไรกันแบบนี้แต่ว่าลุงขันไก่ทอดนะครับเขาทอดไก่ให้คนกินนะถ้าน้ำมันไม่เดือดจริงเนี่ยเขาจะทอดไก่ได้ยังไงล่ะ แล้วอีกอย่างไอ้กระทะที่ลุงเขาเอามือลงไปทอดนะครับมันก็เป็นน้ำมันขึ้นมาปุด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 ด้วยถ้าใครไม่เชื่อคิดว่าลุงแกยังมีทริคอยู่ก็แนะนำให้ลองไปหาลุงแล้วก็เอามือจุ่มในกระทะน้ำมันเดือดของลุงดูนะครับ ว่าแต่ทำไมกันล่ะลุงแกเขาถึงมีพลังวิเศษอะไรแบบนี้ โดยเรื่องนี้นะครับว่ากันว่ามันถูกค้นพบเมื่อตั้งแต่ลุงแกยังเด็กเลยนะที่แกก็เกิดมาในบ้านไร่ชายนาเนี่ยแหละครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการสุมไฟเผาขี้ควายเพื่อจะเอาขี้ควายไปเป็นปุ๋ยปลูกข้าวให้ได้งามๆกัน ซึ่งไอตอนที่สุมไฟอยู่นี่นะครับไฟมันก็ดันพุ่งพรวดขึ้นมามากเลยทำให้ลุงแกที่เป็นเด็กในตอนนั้นเนี่ยถึงกับชอบใจครับคลานพุ่งเข้าไปในกองไฟตอนที่ไม่มีใครอยู่เลยที่แบบพอกว่าจะมีคนมาเห็นนะครับก็อุทานอุตะกันแล้วคิดว่าลุงเนี่ยไม่รอดแน่ครับน่าจะกลายเป็นเด็กย่างแต่ว่าพอมีคนไปลากลุงแกออกมานะครับก็ปรากฏว่าตัวลุงนี้เนี่ยแทบจะไม่เป็นไรเลยฮะแค่มีแบบแผลไหม้เล็กน้อยตรงปลายเท้าเท่านั้นเองคนก็เลยงงกับปาฏิหาริย์ครั้งนี้มากแต่ก็ยังไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะครับจนกระทั่งในเวลาต่อมาเนี่ยคุณลุงก็ได้โตขึ้นมาแล้วก็เจอกับดราม่าชีวิตมากมายครับจนทำให้คุณลุงต้องมาขายไก่ทอดเนี่ยแหละที่ตอนแรกนะครับคุณลุงก็แบบขายไก่แบบปกติก็ใช้กระบุงบุ้งเต้าทอดไก่เหมือนกับการทอดไก่ทั่วไปคือมันเรียกว่าอะไรนะไอ้ไม้แหย่น้ำมันที่มันเป็นเหมือนกับเหล็กสันสานแล้วก็มีไม้เสียบอยู่ให้มือจับได้นะแอดคิดชื่อไม่ออกเรียกบุ้งเต้ากันเลยทีเดียวถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าลุงขันแกก็ขายไก่ทอดไปเรื่อยๆอยู่ข้างๆถนนวิทยาลัยนะครับที่ก็ย้ายไปย้ายมาจนกระทั่งมาถึงที่หนึ่งฮะที่มันก็มีต้นมะม่วงยักษ์อยู่ตรงหัวลุงเลยลุงแกก็คิดว่าดีมีต้นมะม่วงมากำบังแดดก็ตั้งที่ทอดเอาตรงนี้เนี่ยแหละแต่แล้วเมื่อทอดได้ไปสักพักนะครับมันก็มีกระรอกเจ้ากรรมตัวไหนก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรบ้าบอกัดมะม่วงที่อยู่ตรงหัวลุงนะครับลงมาใส่กระทะน้ำมันเดือดลงปากน้ำมันก็กระเด็นหกเหกลาดเข้าตาลุงตัวลุงเพียบเลยซึ่งตัวลุงเองในตอนนั้นที่โดนน้ำมันนะครับก็คิดว่าแบบไม่รอดแน่ลุงต้องตาบอดแน่ก็นอนดิ้นอยู่สักพักจนกระทั่งมีคนมาช่วยลุงฮะบอกว่าจะพาตัวลุงไปหาหมอ แต่ลุงก็แบบไม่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 ลุงคงไม่รอดแล้วแหละปล่อยให้ลุงกลับบ้านไปเถอะซึ่งพอมาถึงที่บ้านปุ๊บนะครับคุณลุงก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่นะดังนั้นคุณลุงก็เลยเดินไปมองตัวเองในกระจกดูนะครับซึ่งตาก็ไม่ได้บอดด้วยเพราะว่าลุงมองได้ใช่ไหมแล้วไอ้ร่างกายของลุงนะครับมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยจริงๆลุงก็เลยเกิด moment eureka ขึ้นมาที่บอกว่าเราจะมีพลังวิเศษหรือเปล่าหลังจากนั้นนะครับคุณลุงก็เลยไปเริ่มทอดไก่ลงโดยการใช้มือเนี่ยจุ่มในน้ำมันเดือดเป็นครั้งแรกฮะแล้วก็พบว่ามือของข้าไม่เป็นอะไรเลยนี่ว้าว้าฮ่าฮ่าฮ่าคือลุงเขาไม่ได้ inner จัดขนาดนั้นนะครับแอดแค่เบียวเอง ซึ่งพอคุณลุงและชาวบ้านเขารู้เรื่องพลังวิเศษอะไรกันแบบนี้นะครับก็แน่นอนนะสำนักข่าวนี่ก็แห่กันมาทำข่าวกันเยอะแยะเลยทั้งไทยและเทศครับขนาดกินเนสบุ๊กนะครับเขาก็ยังจะมาเก็บสถิติการทอดไก่มือเปล่าของลุงเลยที่จะว่าไปไอการเอามือจุ่มลงน้ำมันเดือดแบบนี้มันก็ไม่น่าจะมีใครทำได้อยู่แล้วนะ ซึ่งเอาจริงๆลุงแกนะครับก็สามารถไปทำอาชีพอื่นด้วยนะคือออกทีวีหาตังค์ได้เยอะแยะกว่านี้ครับแต่ว่าลุงขันแกบอกไม่ฮะลุงชอบทอดไก่เอาเป็นว่าใครอยู่เชียงใหม่ก็อย่าลืมไปแวะร้านลุงเขาหน่อยละกันนะครับ และแอดก็ขอแถมอีกเรื่องเหลือเชื่อเรื่องหนึ่งละกันที่ก็น่าจะเป็นเรื่องเหนือเชื่อบนเรื่องเหลือเชื่ออีกทีนะครับเพราะว่าชายคนนี้นะครับเขาไปโดนฟ้าผ่าเปรี้ยงมาแล้วก็รอดได้ครับแต่ว่าไอ้สายฟ้าฟาดเนี่ยมันก็ได้ทิ้งอะไรบางอย่างให้กับตัวแกอีกด้วยนั่นก็คือชายที่มีชื่อว่าแอนโทนี ชิโคเรียฮะ โดยชายคนนี้นะครับเขาก็เป็นคุณลุงธรรมดาบ้านๆคนหนึ่งเนี่ยแหละที่กำลังยืนคุยโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนในวันที่ฝนตกฮะเสร็จแล้วก็แจ็คพอตฟ้าผ่าฟาดลงมาเปรี้ยงตูมทำเอาเฮียแกนะครับกระเด็นหลังแอ่นนอนอยู่ตรงนั้นเป็นร้อยโยชน์เลยคนที่เห็นนะครับก็แบบเฮียแกต้องตายแน่ตายแล้วโดนฟ้าผ่าแบบนี้จังอยากจังเกียดแน่เลยแต่ก็ไม่ครับเฮียแกกลับลุกขึ้นมาฮะคือคุณลุงนะครับเขาเล่าว่าเขาลุกขึ้นมาได้จริงๆโดยที่ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยแล้วอยู่ๆนะครับความเป็นอัจฉริยะทางด้านดนตรีเนี่ยมันก็ได้พุ่งเข้ามายังหัวแกครับทำให้เฮียแกเนี่ยเล่นเปียโนอย่างคล่องแคล่วสามารถมีอัลบั้มของตัวเองขายมีทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกได้แล้วก็กอบโกยตังไปเยอะแยะเลยนะฮะและเพื่อนๆล่ะฮะเลือกได้ยังว่าจะเอาวิธีไหนไปทำให้ตัวเองเป็นอัจฉริยะไม่ใช่ละคิดว่าคนไหนกันที่โชคดีที่สุดในเรื่องนี้ครับหรือว่ามีเรื่องของตัวเองที่น่าทึ่งไปกว่านี้เนี่ยก็สามารถบอกเล่ามาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย